สวัสดีครับ ร้านที่เราอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งร้านคาเฟ่ในจังหวัดชัยภูมินะครับก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิ ก็ถ้าใครหาร้านนี้ไม่เจอก็ search Google Map มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ description ไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย พอเราเปิดประตูเข้ามาในร้านนะฮะเราก็จะพบกับบรรยากาศร้านที่ตกแต่งด้วยโทนสีขาวและสีน้ำตาล ให้บรรยากาศที่ดูสงบและเรียบง่ายนะครับ และโซนหน้าเคาน์เตอร์บาร์นะฮะแล้วก็จะมีเมนูต่างๆที่ทางร้านเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นกาแฟจากทางร้านที่มีเมล็ดกาแฟให้เลือกและตบท้ายด้วยการสั่งขนมไปนั่งทานคู่ด้วยกัน ภายนอกร้านนั้นก็จะมีมุมที่เราสามารถออกมานั่งถ่ายรูปได้ หรือสามารถสั่งเครื่องดื่มออกมานั่งกินรับบรรยากาศชิลๆในตอนบ่ายได้นะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจหรือแวะมาจังหวัดชัยภูมิครับก็อย่าลืมมาแวะสั่งกาแฟหรือขนม หรือจะแวะมาถ่ายรูปเช็คอินชิคๆคูลๆที่นี่ก็ได้นะครับ